รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัทฟงสุยหนึ่งหกแปดร่วมกับ Isuzu Mu X เครื่องดื่มตาช้าง เครื่องดื่มเอสโคล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณ ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ด ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนหมักด้วยวิธีธรรมชาติมั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสม อ่าสวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการคู่ท่องเที่ยว Buddy Trip นะฮะทางช่อง ห้า ที จี เอ็น นะครับอีกทั้งออกอากาศทางช่อง True นะครับ พี เอส ไอ แกมมี่ อาร์ เอส แล้วก็ ซี ที เอส นะครับก่อนที่จะไปติดตามชมทางรายการนะครับก็เกริ่นนิดนึงนะ ถ้าถ้าเกิดผู้ชมทางบ้านอยากรู้ว่า คนข้างๆผมเนี่ยเป็นใครจากไหนมาเนี่ยติดตามชมในสัปดาห์หน้านะครับว่าเป็นใครจากไหนมา เอาละท่านผู้ชมฮะก่อนที่ติดตามชมทางรายการก็ต้องขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ให้กับชมทางรายการนะครับแล้วก็เป็น buddy คู่กายคู่ใจผมตลอดไปนะครับเพราะว่าได้พาผมไปทุกที่ที่มีสาระบันเทิงแล้วก็ได้นำเสนอสู่ทางบ้านนะครับขอบคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดที่ได้เอื้อเฟื้อนะครับอีซูซุให้ผมนะในทริปนี้นะได้เอื้อเฟื้ออีซูซุ ดีแม็ก นะรุ่น X Series นะครับพร้อมกับกุญแจอัจฉริยะนะครับมา Engine Start ด้วยนะครับผมท่านผู้ชมฮะและต้องขอบคุณนะครับสะใสมั่นใจได้น้ำดื่มช้างนะครับเครื่องดื่มเอสโคล่านะครับซ่าสุดขั้วอร่อยลงตัวน้ำมิข้าวเกรียบโดยเพื่อนถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดนะฮะและต้องขอบคุณนะซุปเปอร์แวร์นะครับคุณภาพที่โลกวางใจนะครับผมและที่ขาดไม่ได้นะเพราะความอร่อยไปทั่วประเทศมีความอร่อยทั่วประเทศครับซีอิ๊วขาวเดอะสมบูรณ์จันวอยุ่นนะครับอร่อยคูณสองหอมกลมกล่อมทุกมื้อนะครับทุกเมนูทุกคำอร่อยไม่รู้จบอร่อยไม่รู้อิ่มเอาละท่านผู้ชมครับเดี๋ยวติดตามชมทางรายการในช่วงแรกว่าวันนี้สวัสดีประเทศไทยเนี่ยจะเป็นที่ไหนอย่างไร นะเดี๋ยวมาติดตามชมนะครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทยสนับสนุนโดย อีซูซุ มิว เอ็กซ์ ฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนท่านผู้ชมฮะสัปดาห์นี้ช่วงสวัสดีประเทศไทยนะฮะก็มาพร้อมกับ Isuzu D-Max X Series นะครับ ก็จะมาติดตามชมในสัปดาห์นี้เกี่ยวกับพันธุ์พืชนะฮะถ้าอยากรู้ว่าจะเป็นพันธุ์พืช ชนิดใด แล้วมีกี่สายพันธุ์แล้วอยู่ที่ไหน เพราะอย่างไร อย่าพลาดนะสำหรับคนที่ชอบพันธุ์พืชชนิดนี้ถ้าพร้อมแล้วนะฮะรับชมในช่วงนี้นะครับ ช่วงสวัสดีประเทศไทยนะครับจะพามาพบกับกล้วยไม้นะครับของนครปฐมคนข้างๆผมเนี่ยคือเจ้าของฟาร์มนะกล้วยไม้
ครับ
Air Orchid and Lab สวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ครับผมน้องเอ็กซ์ครับ เป็นผู้จัดการที่ Air Orchid Supermarket กล้วยไม้ครับ
ฟาร์มน้องเองเนี่ยมีกล้วยไม้พันธุ์ไหนบ้างครับผม
เอ่อมีตอนนี้ก็มีประมาณสักเกือบสิบสกุลนะครับ
มีอะไรบ้างฮะ
อ่า สกุล
ดอลลาร์หยวนฮ่องกงสิงคโปร์หรือว่าไงฮะ
<laughs> มีมีมีกลุ่มลูกค้าเอาเงินสกุลต่างๆมาให้
อ๋อเหรอ
นะฮะแต่ถ้าพันธุ์กล้วยไม้เนี่ย พันพันง่ายๆก็เป็นสกุลหวาย
สกุลหวายละ
สกุลหวายขายดีสุด
อะไร แล้วอะไรต่อครับ
สกุลแคทเทลียา
แคทริยา
ครับสกุลออนซิเดียมเจ้าหญิงเต้นระบำ
ครับผม คุณพ่อน้องเอ็กเนี่ยนะเป็นคนที่มีน้ำจิตน้ำใจนะเนี่ยเอาน้ำมาเสิร์ฟให้มาเลยฮะมาเลยฮะไม่ต้องอายฮะพิธีกรหิวน้ำพอดีเลยฮะมานี่เลยครับมานี่เลยครับโอ้โหขออนุญาตนะฮะ
ขออนุญาตนะครับ รับด้วยโซดาน้ำแดงน้ำแข็งทำเอง
รับ โซดานี่โซดาช้างนะ
โซดาน้ำแดง
ซ่าไม่ซ่าอย่าคิดไปเองนะฮะอ่าเดี๋ยวให้ตากล้องนะฮะ
อ๋อใช่ใช่ครับใช้ตามนั้นเลยครับ
น้องเอ็กเดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่าพันหวาย แล้วก็แล้วก็เจ้าหญิงเต้นระบำไปเลยครับตรงไหนครับ
ได้เลยครับ งั้นได้ครับทางนี้เลยครับ
อ่ะเชิญเลยครับ พันนี้พันอะไรฮะเนี่ย
สกุลหวาย
สกุลหวาย
สกุลหวายเลี้ยงง่ายขายคล่องใกล้ๆตรงนี้นี่เป็นสีการบินไทยเลยครับเป็นสีอ่าบางท่านก็เรียกว่าสีไหว้พระ
เหรอ อ๋อนี่คืออ๋อ อ๋อสีไหว้พระ
นะฮะแต่ว่าข้อดีคือเลี้ยงง่ายออกดอกทั้งปีนะครับเรียกว่าสวยทนคุ้มค่าที่สุด
ดูข้างหน้าข้างในข้างใน
ได้ครับ
ท่านผู้ชมมาที่ Air Orchid and Lab เนี่ยไม่ใช่ว่ามีเพียงเฉพาะกล้วยไม้นะ
ครับ
ต้นกระบองเพชรก็มี
มีคือ
อันนี้แก้ฮวงจุ้ยนะ
อ่ามีลูกค้าเขาไปใช้ในงานประเภทนั้นด้วยนะฮะเป็นไม้มงคลครับเดี๋ยวขอเชิญชมกล้วยไม้พันธุ์พระนาม
อืม อภันพระนาม
นะครับ ตรงนี้จะเป็น signature orchid ของที่ฟาร์มของเราเลยนะครับ
โอ้
ตรงนี้เรามีจัดแสดงไว้สี่พระนามนะครับ
ครับสีพระนามมีนามไหนบ้างครับ
อ่า ก็จะมีกล้วยไม้พันธุ์ชมพูนครินทร์
อันนี้ป่ะฮะ
อ่าเปล่าครับวันนี้อ๋อวันนี้ของสายดอกไม่พร้อม
เอาดอกไม่พร้อม
วันนี้มีสามพระนามนะครับ
มีอันนี้พันอันนี้นามว่าอะไรฮะ
ตรงนี้เริ่มจากกล้วยไม้พันธุ์สมสวลี
โสมสวรีและนี่ครับ
ครับเป็นกล้วย ตรงนี้เป็น กล้วยไม้ของสมเด็จพระเทพครับชื่อว่าลักตศิรินถือว่าด้วยพระเมตตาอย่างสูงสุดนะครับเพราะว่าทรงพระราชทานตั้งชื่อพระนามของพระองค์เองนี่ก็รักตศิรินนี่เราจัดใส่กระถางใหญ่ยิ่งสง่าเลยนะยิ่งสง่างามมากแล้วตรงนี้ครับที่ว่าจะเป็นไฮไลท์ที่สุดเลยครับ
อ๋อ อืม อันนี้
ม่วงราชกุมารี นะครับของสมเด็จพระเทพนะครับ
อ๋อ อืม
ทรงพระเมตตาพระราชทานให้ กล้วยไม้สองสกุลครับสำหรับสีม่วงม่วงราชกุมารีแล้วก็สีแดงเข้มรักตศิรินนะครับก็แต่ตอนนี้ยังไม่มีจำหน่ายนะครับ
อืม อ๋อ เหรอ
ก็คือว่าเนื่องจากเพิ่งจะได้รับพระราชทานตั้งชื่อมาเมื่อไม่นานนี้
เรามาดูต้นเจ้าหญิงเต้นระบำอยากเห็นจังเลยเป็นยังไง
ครับ เนี่ยแหละฮะเจ้าหญิงเต้นระบำสกุลออนซีเดียม
ชื่อพันธุ์ชื่อจริงๆว่า ออนซีเดียม
ออนซีเดียม
แล้วเต้นระบำยังไงฮะน้องน้องน้องเอ็ก
<laughs> เหมือนกับ เป็นชื่อเรียกกันมาครับแต่ว่าลักษณะดอกเนี่ย
อืม
เหมือนกับเจ้าหญิงใส่กระโปรงนะครับเรียกว่าเป็นแบบชุดราตร
ยังไงอ๋อนี่อย่างนี้หรือเปล่าฮะถ้ามองอย่างนี้อ๋อ
ี ใช่เหมือนกับใส่ครับ
ถ้ามองงี้นะมองงี้นะเหมือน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 คนนะ
ใช
นี่หัวนี่แขนแล้วตรงนี้หน้าอกนะแดงๆนี่หน้าอกนี่เป็นขากระโปรงใช่ไหม่
่ ใช
อ๋อเจ้าหญิงเต้นระบำ ผมอยากดูวิธีการเพาะของน้องเอ็กซ์ดีกว่า
ได้ครับ
ไปเลยครับ นี่เป็นห้องปลอดเชื้อ
อ่าตรงนี้ก็จะเป็นห้องขวดแม่พันธุ์นะครับจะเป็นห้องแอร์ก็ อยู่เย็นๆนะฮะกล้วยไม้นี้ต้องอยู่ห้องแอร์เข้าไปชมกัน
อยากจะเห็นฮะอยากจะเห็น
ได้ครับ
อ้าวต้องถอดรองเท้านะฮะ
นิดหนึ่ง
แล้วแอร์นี่เปิดทั้งวันทั้งคืนเลยเหรอครับ
ถ้าเกิดผิดพลาด ก็จะพยายามประคองอุณหภูมิไว้อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบห้า
จับได้ไหม
จับได้
เอาจับได้นะ
จับได้ครับ
อันนี้คืออะไรครับน้องเอ็กซ์
นี่ก็เรียกว่าเป็นขวดแม่พันธุ์นะครับ
ไหนพันเหนือพันหนึ่งนะฮะพันมัน่
ใช
ในต้นนี่เหรอฮะ
ใช่ครับเนี่ยฮะต้นเล็กๆ
โอ้แล้วแล้ว ทำไมเราต้องขังไว้ในต้นในขวดนี้เพราะอะไรฮะ
การขยายพันธุ์แบบปลอดเชื้อนะฮะอยู่ในขวดเนี่ยก็คือจำกัดไว้ไม่ให้อากาศเข้าออก
เออ ก่อนจะมาห้องนี้ได้ต้องไปห้องนั้นก่อนห้องแรก
ก็จะเดี๋ยวเดี๋ยวผมพาไปชมอีกห้องหนึ่งใช่ครับ
ถูกไหมฮะ อ่ะแล้วอันนี้ห้องเป็นส่วนไหนฮะอันนี้เพาะเสร็จเรียบร้อยแล้วหรือว่า
ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นกลางทางจนถึงปลายทาง
กลางทาง อ่ะไปติดตามชมฮะมาเลยครับ
เชิญเลยครับ
น้องหนีบหนีบอะไรอยู่อ่ะ หาอะไรอยู่ฮะ
ตรงนี้เนี่ยฮะจากขวดที่เบียดเบียดกันแน่นเนี่ยก็ถือว่าเป็นขวดแม่พันธุ์
ไอ้ดำๆนี่คืออะไรฮะ
เป็นอาหารวุ้นนะครับอาหารวุ้นแต่เราจะใส่ผงถ่านให้เป็นวุ้นสีดำนะครับแล้วต่อไปกล้วยไม้จะแตกรากเก่ง
เหรอ เอาละท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปชมซุปเปอร์มาร์เก็ตดีกว่า
ครับ
เป็นจุดที่ช้อปปิ้งละจุดเช็คเงิน
ครับผม
จุดใส่ของ
ได้
อ่ะนำสินค้าใส่ภาชนะใส่ถุงหิ้วกลับบ้าน
ครับ
ครับท่านผู้ชมฮะนี่ก็เป็นส่วนสุดท้ายนะครับ ของเอ่อ Air Orchid and Lab ก็คือขั้นตอนของการแพ็คละ
ครับ
ท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชมแล้วเนี่ยสนใจจะซื้อกล้วยไม้ไปปลูกที่บ้านก็ลองแวะเวียนมาที่ Air Orchid and Lab เดี๋ยวให้น้องเอ็กซ์ช่วยเชิญชวนนิดหนึ่งครับสำหรับใครที่ไม่เคยเลี้ยงพันธุ์กล้วยไม้เลยหรืออยากจะเลี้ยงหรือใครที่ค้าขายทำธุรกิจเกี่ยวกับพันธุ์พืชนี้อยู่
ครับ
แล้วก็อยากจะซื้อพันธุ์ไปขยายต่อไป สร้างมูลค่าเพิ่มเชิญครับ
ครับผมที่ Air Orchid Supermarket กล้วยไม้นะครับก็เราทำงานกันง่ายๆครับคือเราทำครบอยู่แล้ว
ครับ
โดยการทำมาสามสิบกว่าปีเนี่ยก็ครบวงจรผลิตเพราะฉะนั้นท่านลูกค้าที่สนใจอะไรเกี่ยวกับกล้วยไม้เนี่ยปรึกษาได้นะฮะเราก็คิดว่าเราก็น่าจะตอบโจทย์ท่านได้ทุกอย่างอยากจะเป็นผู้ปลูกเลี้ยงอยากจะเป็นพ่อค้าหรืออยากหากระเช้าของขวัญหรืออยากหากล้วยไม้ไปประดับตกแต่งศูนย์ สาม สี่ เก้า หก สาม ศูนย์ ศูนย์ สามนะฮะแล้วก็เบอร์มือถือ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เจ็ด สี่ ห้า ห้า
แล้วเราพักสักครู่นะพบในช่วงหน้าท่องเที่ยวทั่วไทยส่วนจะไปที่ไหนอย่างไรเดี๋ยวติดตามชมในช่วงหน้าแต่ตอนนี้พักชมสิ่งดีๆจากทางรายการกันครับพักสักครู่ครับ ช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยสนับสนุนโดย อีซูซุ มิว เอ็กซ์ หมักด้วยวิธีธรรมชาติมั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์ถั่วลิสงกรอบตาโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อน ท่านผู้ชมครับสัปดาห์นี้นะครับช่วงท่องเที่ยวทั่วไทยนะครับก็พามาพบกับคือว่าของดีนะเป็นแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดนครปฐมเลยส่วนจะเป็นอะไรอย่างไรเนี่ยผมว่าเดี๋ยวมาถามคนข้างๆผมเป็นสาวสวยนะที่ดูแลที่นี่อยู่
ค่ะ
ถูกไหมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ช่วยบอกนะว่าที่นี่อยู่ที่ไหนตอนนี้
ที่นี่นะคะ JESADA TECHNIC MUSIUM นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับยานยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่พุทธมณฑลสายแปดนะคะ จังหวัดนครปฐม อำเภอนครชัยศรีค่ะ
อ่าก็คือคุณหญิงใช่ไหมครับผมอ่าชื่อจริงครับสกุลจริงฮะ
ค่ะ ค่ะ ชื่อสุชาดาล้วนรอดนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ พี อาร์ ของ JESADA TECHNIC MUSIUM ค่ะ
ถามนิดนึงทำไมเจ้าของถึงเก็บเพราะอะไรฮะ
ค่ะ ก็คุณเจษฎานะคะ ก็มีความตอนแรกเลยมีความหลงใหล แล้วก็ชื่นชอบในเรื่องของวิวัฒนาการเกี่ยวกับการผลิตรถนะคะ
อื
ตั้งแต่
ม
ถ้าในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สอง แต่ละประเทศก็จะใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มาผลิตรถแตกต่างกัน ก็คือประหยัดเหล็กทุกประเทศค่ะ
เดี๋ยวให้คุณหญิงพาไปดูโซนรถได้ไหม
ได้ค่ะ
อ่ะเชิญครับท่านผู้ชมตอนนี้เข้ามาสู่ข้างในละโอ้โหรถไหนเนี่ยคุณหญิง
นี้จะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู Isetta นะคะ สัญชาติเยอรมันประตูจะเปิดทางด้านหน้า
ว้าว โอ้โห
ประตูคล้ายกับประตูตู้เย็นนะคะ
โอ้โห
คันนี้ก็วิศวกรก็ได้แรงบันดาลใจในการผลิตที่ประหยัดเหล็กก็คือมีทางเข้าออกทางด้านเดียว อย่างรถปัจจุบันต้องมีประตูถึงสี่พิมพ์ใช่ไหมคะ ก็จะเปลืองเหล็กในยุคนั้นใช่
ครับ แต่คันนี้แจ๋วกว่าคันรถอะไรฮะคุณ
อันนี้เป็น Conference Bike ค่ะ เป็นจักรยานสามัคคี ช่วยกันปั่นเจ็ดคนจะมีคนบังคับแค่คนเดียวนะคะ ก็เราก็ได้มาจากสหรัฐอเมริกาค่ะ
เนอะแล้วใช้ได้อยู่จริงไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ ลองไหมคะ
อ่ะเราลองดูหน่อยครับท่านผู้ชมนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งผู้บริหารนะครับสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับอ่าผมสมเด็จนะครับเป็นที่ปรึกษาของพิพิธภัณฑ์นะครับ
อ๋อแล้วพี่นี่สวัสดีครับพี่แนะนำตัวนิดนึงครับ
พี่หมู
แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่า
อ๋อพี่
ผ่านผู้ทันน้อยวรวุฒินักบวชเก่าโหดังมากเลย
อ๋อ ที่ผมปั่นไปไหนครับพี่เนี่ยฮะ
เลี้ยวขวาเดี๋ยวเลี้ยวขวาไปดู
พี่จะปั่นไปถ่ายสนามบินก่อน
เอาได้ครับได้ครับอ่าสวนภูมินะครับพี่ความภาคภูมิใจของ
สนามบินเลย สุวรรณภูมิสุวรรณภูมิ
JESADA TECHNIC MUSIUM ก็คือรถคันสีเขียวนี้ขึ้นไปชมไม่ได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวขอชมหน่อยนะครับ ทาง JESADA นะครับ Technic and Museum เนี่ยมีความภาคภูมิใจนะครับ เพราะว่าเป็นรถนะรถเมล์อังกฤษนะที่ใช้เป็นภารกิจในการต้อนรับนักฟุตบอลไทยนะครับ ที่ไปได้แชมป์มาจากต่างประเทศ แต่เราไปหาน้องหญิงต่อดีกว่าฮะน้องหญิงสาวสวยของเรา อันนี้เป็นเครื่องบินสมัยก่อนเป็นเครื่องบินรบนะท่านผู้ชมลองดูฮะอันนี้เป็นของสหรัฐอเมริกานะครับทางนี่ทางด้านข้างหน้าผมยังมีอีกนะฮะ
ใช่ค่ะ อาร์มี่ ค่ะ
นี่ครับ
เป็นซากเครื่องบิน
เป็นสร้างเครื่องบิน แต่ผมเนี่ยมีน้องหญิงอยู่ในใจ ตอนนี้เราเราเรากำลังจะกลับไปที่ JESADA TECHNIC MUSIUM นะแต่อาจารย์ครับผมถามเรื่องอาจารย์สมเด็จ ผมน้องหญิงบอกว่าอาจารย์รู้เรื่องเกี่ยวกับประวัติของความเป็นมาของจักรยานคันนี้ฮะเป็นอย่างดีเป็นไงฮะอาจารย์
คือ ไอ้จักรยานคันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาทำไว้สำหรับพวกเมืองเก่าในยุโรปเพราะว่าเวลาที่เขาจะแทนที่จะต้องเดินอธิบายเขาก็ขี่เอาแล้วคนขับก็เป็นคนอธิบายไปว่านี่เป็นเมืองอะไรสร้างปีไหน
ครับ อ๋อ อ่า
สไตล์ของตึกเป็นแบบไหนเป็นร็อกโกโก้เป็นบาร็อกเป็นสไตล์เรเนซองส์อะไรพวกนี้อ่าคือแทนที่คุณจะเดินคุณก็ถีบจักรยานนะเพราะว่าเมืองเก่าบางเมืองเนี่ย
อื ม ครับ
อ่ารถมันเข้าไม่ได้ไงตอกตอกซอกซอยเล็กๆแล้วก็ถีบไปอธิบายไปเมืองนู้นเมืองนี้เป็นยังไงบ้าง
อ๋อ ครับ ครับครับแล้วตรงกลางนี่จะทำอะไรฮะใส่เลยฮะ
ตรงกลางนี่ก็เก็บไว้ใส่ของไงเวลากระปุกกระเป๋าคุณต้องวางไว้ในนี้อ่าใช่ไหมน้ำดื่มอะไรพวกนี้
อ๋อ ท่านผู้ชมฮะอาจารย์บอกว่านี่เป็นไฮไลท์ฮะรถกระดาษ
ครับ
ยังไงอาจารย์
คือสมัยก่อนเนี่ยเป็นรถของเยอรมันตะวันออกนะสมัยที่เบอร์ลินยังไม่รวมกันเป็นยังเป็นตะวันออกตะวันตกอยู่
ครับ ครับ
นะคนที่จะซื้อรถพวกนี้ได้เนี่ยต้องจองและใช้เวลาจองประมาณราวๆสิบกว่าปีกว่าจะได้รถเพราะว่าปีนึงเขาทำไม่กี่คัน
ครับ ฮะ
นะว่าเป็นกระดาษแล้วก็เป็นพวกผ้าแล้วก็เป็นพวกกาวลายสิ้นอะไรพวกนี้อัดกันแล้วขึ้นรูปมา
ครับ ครับ ข้างหลังผมนี่ก็เป็นรถอีกคันหนึ่งฮะในภาพยนตร์เรื่อง Back to the Future
อ่าเป็นรถเดลเลนนะฮะ
นะครับของ อืม
รถคันนี้ข้อดีของมันก็คือมันเป็นสแตนเลสมันไม่มีผุ นะครับไม่มีผุเพราะฉะนั้น จะเป็นรถที่อยู่ได้นานและประตูเวลาเปิดก็เปิดแบบ
ครับผม
ถ้ารถเบนซ์สมัยก่อนเรียก gull wing แต่ปัจจุบันนี้เปิดแบบนี้เห็นไหมเปิดแบบปีกนก
กาวิง อ่าปีกนก
อ่าเปิดแบบนี้
ท่านผู้ชมมาถ้าเกิดท่านใดอยากจะชมนะฮะเราก็ได้รับความรู้ด้วยนะมาที่
เข้ามาได้
JESADA TECHNIC MUSIUM นะครับขอให้อาจารย์สมเด็จช่วยเชิญชวนนิดนึงฮะ
ก็เปิดทุกวันนะฮะยกเว้นวันจันทร์ตั้งแต่เก้าโมงยันห้าโมงเย็นนะครับมาดูฟรีครับเลี้ยงน้ำต่างหากนะครับแล้วก็อยาก ให้คำแนะนำหรืออะไรที่เป็นที่เป็นความรู้สำหรับเราก็ยินดีนะครับส่วนเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวให้ผู้ช่วยผมเป็นคนบอกเบอร์โทรศัพท์ให้ท่าน ฟังนะครับเชิญครับ
เชิญครับ
ค่ะ ถ้าท่านใดไม่ทราบเส้นทางนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ สาม สี่ สาม สาม เก้า สี่ หก แปด นะคะ เราก็จะยินดีบอกเส้นทางกับท่านค่ะ
พักสักครู่แล้วพบกันในช่วงนะฮะช้างพาชิมอย่าไปหาของอร่อยอร่อยทานนะครับส่วนจะเป็นที่ไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวติดตามชมในรายการแต่บอกนิดนึงว่าเป็นของดีแล้วก็ร้านอร่อยในจังหวัด นครปฐมพักสักครู่ครับ ช่วงช้างพาชิมสนับสนุนโดยเครื่องดื่มตาช้าง อีซูซุมิวเอ็กซ์ เครื่องดื่มเอสโคล่าเอสสุดขั้วในแบบของคุณฮานามิข้าวเกรียบรวยเพื่อนหมักด้วยวิธีธรรมชาติมั่นใจซอสปรุงรสฝาเขียวตาเด็กสมบูรณ์ ท่านผู้ชมมาพบในช่วงของช้างพาชิมนะก็เป็นทุกสัปดาห์นะครับที่เมื่อผมไปท่องเที่ยวมาแล้วนะครับก็ใช้พละกำลังนะฮะเสียเหงื่อบ้างอ่อนเพลียก็อยากจะหาของทานอร่อยอร่อยสัปดาห์นี้พาแวะเวียนนะครับมาลิ้มมาชิมมาลองที่จังหวัดนครปฐมร้านนี้อันเปิดอายุอานามมากี่ปีแล้วฮะ
ยี่สิบห้าปีแล้ว
ยี่สิบห้าปีคนข้างๆผมเนี่ยเป็นสาวสวยนะฮะนะเจ้าของร้านสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณพี่อะไรครับผมแนะนำตัวนิดนึงฮะ
มาลีแสวงสุขค่ะ
ทางร้านเนี่ยเมื่อผมเดินเข้ามาในร้านแล้วป๊าบเนี่ย สะอาดสะอ้านนะเข้าไปในครัวนี่สะอาดเลยนะแล้วก็แม้กระทั่งภาชนะนะท่านผู้ชมฮะยังเลือกใช้ของยูนิก้านะครับในเครือซุปเปอร์แวร์เพราะว่าเป็นเมลามีนที่ทนความร้อนแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่มาปรุงอาหารนี่ก็ซอสนี่เลือกอย่างดีเลยยันบอยุนเด็กสมบูรณ์
ค่ะ ใช่ใช่
ข้างหน้าเราบนโต๊ะเนี่ยคงเป็นเมนูทางร้านที่อยากนำเสนอเพราะว่าเป็นเมนูเด็ด
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นที่จานไหนจานแรกฮะ
เริ่มต้นที่กุ้งค่ะเพราะว่าเริ่มต้นมาจากกุ้งค่ะ
กุ้ง เมนูยังไงฮะเริ่มต้นจากกุ้ง
เรียกกุ้งกุ้งผัดเกลือกระทะร้อนของเรา
ซึ่งเป็นเมนูตั้งแต่
ดั้งเดิมค่ะ
ดั้งเดิมเลยยี่สิบห้าปีก็เป็นเมนูนี้เลย
ค่ะ
ผมจะขออนุญาตฮะ เก็บกุญแจ อัจฉริยะ อีซูซุ ดีแม็ก X Series ก่อนนะขออนุญาตเก็บใส่กระเป๋าก่อนคุณพี่ใช้บ้างไหมฮะอีซูซุ
ขับไม่เป็นค่ะ
ขับไม่เป็นมีแต่มีแต่ลูกใช้นั่งโอ้ดีไหม
มีแต่คนขับให้นั่ง
เออดีไหมยูดีไหมดียังไงฮะ
ดีที่ไม่ต้องทำ
โอ้ไม่ต้องเสียเงินซื้อ
ซื้อสิ
ซื้ออ๋อซื้อแอร์เย็นไหมแอร์เย็นไหม
เย็นสิคะ
เปลี่ยนน้ำมัน
นะ
เปลี่ยนน้ำมันไหม
น้ำมันไม่เปลืองค่ะ
น้ำมันไม่เปลืองนะเปลี่ยนน้ำมันอ่ะผมอยากลิ้มชิมลองเมนูนี้นะ คุณพี่ครับทุกเมนูนี่ใช้ใหญ่หมดอยู่ทุกทุกเมนูเลยเหรอครับ
ค่ะใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงค่ะ
ขอลองปลาแรดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เมนูอะไรฮะเนี่ย
อ่าแกงคั่วหอยขมค่ะ
แกงคั่วหอยขม
อันนี้เมนูนี้ก็
อร่อยเหมือนกันเหรอ
ค่ะ
พี่ครับ ขอลองดูปูหล่นได้ไหมขอลองชิมได้ไหมครับ อร่อยนะข้างหน้านี้ยังมี ปลาหมึกนะ ของทานเล่นหาไว้จำหน่ายอีกรสชาติอร่อย ร้านของพี่มาลีเปิดได้ปิดกี่โมงครับ
อ่าเปิดสี่โมงเช้าปิดสี่ทุ่มค่ะ
สี่ทุ่มแล้วกดทุ่มไปไกลไหมถ้าเกิดคนนั่งแล้วแบบติดลม
อ๋อได้ค่ะได้
ถึงกี่โมงฮะ
ถึงเที่ยงคืนค่ะ
เห็นว่าพี่มาลีเนี่ยรับออกงานนอกสถานที่ด้วยเหรอครับ
ค่ะก็เราจะมีโต๊ะจีนแล้วก็มีบุฟเฟ่ต์นอกสถานที่นะคะ
ก่อนจากลากันพี่มาลีช่วยเชิญชวนนิดนึงฮะเชิญชวนครับ
ก็ บ้านอาหารศรีสุวรรณก็มีเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์สองสี่สี่หนึ่งเก้าสองสี่สามนะ ของร้านแล้วก็ ศูนย์สองสี่สี่หนึ่งศูนย์สองเจ็ดนะเจ็ดเจ็ดสามตัว
อืม
ค่ะ แล้วก็เบอร์มือถือก็ศูนย์แปดหนึ่งเก้าสองห้าสามสองแปดสองค่ะ
ท่านผู้ชมฮะก่อนจากลากันทุกเทปทุกครั้งนะฮะอย่าลืมนะขับรถครั้งใดอย่าขับสวิสวะ เลี้ยวซ้ายจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายจะเลี้ยวขวาเปิดไฟเลี้ยวขวานะครับเราอย่าเบรกเอี๊ยดแรงๆนะ ถ้าเบรกแรงๆเนี่ยถ้ารุนแรงเนี่ย รถหลังชนบ้านท้ายเนี่ย ถึงขั้นเสียทรัพย์เสียชีวิตนะและก็กับ seat belt ด้วย ขับขี่ปลอดภัยกับไทยเบฟนะจะไปไหนมาไหนอย่างไรนะครับก็สำรวจก่อนว่าคนข้างๆของคุณเนี่ย ที่เขานั่งรถแบบคุณเนี่ยเขาใช้คู่ของคุณหรือเปล่าถูกไหมครับพี่ครับ
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่อย่าทำรู้ไหมทำไมฮะ
ไม่รู้
ผิดศีลข้อห้าอมิตรพุทธถึงแม้ว่าคู่ของคุณนะนั่งรถแบบคุณนะเขาจะอายุเยอะจะย้วยจะหย่อนจะยานจะเยิ้ม เขาก็รักคุณ ถูกไหมครับพี่ ไฟดวงไหนนะฮะไม่ใช้นะครับปิดซะน้ำหยดติ๋งติ๋ง ถ้าไม่แน่นปิดให้แน่นถ้าเสียเปลี่ยนถูกไหมครับเอาละสำหรับวันนี้นะครับผมพี่มาลีและทีมงานนะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ